หนุ่มลาวตอบคอมเมนต์เขมรได้แบบสะใจ ไปชมคลิปกันครับผม
ลาวนี่เก่งเนาะ เลียเก่งทั้งประเทศเลย ไอ้พวกนกแปดหัว ถ้าคุณพูดแบบนี้ผมก็รู้ได้เลยครับว่าคุณไม่ใช่คนไทยครับ คุณอย่าแอบอ้างสิครับ อย่าแอบอ้างโดยการใช้ภาษาไทยมาคอมเมนต์คลิปผมนะ ผมไม่เลียดอกครับ แต่ผมชอบในความเป็นไทยครับ ที่ผมทำคลิปเกี่ยวกับคนไทย พูดถึงคนไทยบ่อยๆ คือผมชอบความเป็นไทยครับ ผมเป็นคนลาวแต่ผมรักประเทศไทย รักประเทศลาว ผมรักทั้งสองประเทศนี้ แล้วคุณมีปัญหาอะไรหรือเปล่าครับ คุณอย่าแอบอ้างนะครับ อย่าแอบอ้างโดยการใช้ภาษาไทยมาคอมเมนต์ผม คุณเขียนภาษาอะไรมาผมก็แปลได้หมด เดี๋ยวนี้ Google มันกว้างไกลแล้ว คุณไม่ต้องห่วง พิมพ์มาเลยครับ โอเคนะ
เอานะครับผม นี่คือคำตอบของหนุ่มลาวนะครับ ที่ตอบคอมเมนต์เขมรนะครับ ซึ่งเขมรเข้ามาคอมเมนต์ในช่องของหนุ่มลาวคนนี้นะครับ ลาวก็เป็นครีเอเตอร์นะครับผมเนาะ ซึ่งเพิ่นมาตอบว่าลาวอยู่เป็นนะ เลียเก่งทั้งประเทศ เพิ่นว่า พวกนกแปดหัว พี่น้องฟังแล้วคิดเห็นกันแบบใดก็สามารถคอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับผม สบายดี สบายดี FC ทางฝั่งไทยแล้วก็ฝั่งลาวนะครับ วันนี้ก็มาอยู่ในช่องบ่าวลำ Channel เช่นเก่าเช่นเคยนะครับผม ล่าสุดพี่น้อง มีเขมรเข้าไปป่วนช่องคนลาวหลายนะครับพี่น้อง ตอนนี้นะ เขมรนะครับเข้าไปป่วน เข้าไปคอมเมนต์ต่างๆ นานานะครับ เกี่ยวกับสิ่งที่บ่ดีนะครับ และสิ่งที่สำคัญก็คือใช้เป็นภาษาไทยนะครับพี่น้อง เอาภาษาไทยเป็นสื่อกลางนะ คือหวังว่าอยากให้คนลาวนะครับเข้าใจผิดว่าเป็นคนไทยเข้าไปคอมเมนต์นะครับพี่น้อง แต่คนลาวบ่ได้โง่นะครับ คนลาวบ่ได้โง่ขนาดนั้น อย่าเอานิสัยตัวเองไปตัดสินคนอื่นนะครับ อย่าว่าคนลาวโง่คือจั่งคนเขมรนะ หวังว่าจะเอาภาษาไทยนะครับ ไปคอมเมนต์ว่าคนลาวนะ หวังให้คนลาวเนี่ยเข้าใจผิดว่าเป็นคนไทย แท้จริงแล้วนะครับ คนลาวเขาสามารถตรวจได้นะครับผมเนาะ เขาสามารถเข้าไปเบิ่งได้พี่น้อง บ่ต้องเอาภาษาไทยมาพิมพ์ให้ภาษาของเขาน่ะเสื่อมเสียก็ได้ ถ้าแน่จริงนะ พิมพ์เป็นภาษาเขมรเลยก็ได้ พิมพ์เป็นภาษาเขมรเลยก็ได้ เพราะว่าหยัง ทุกวันนี้ Google นะครับ มันกว้างไกลนะครับ ระบบอินเทอร์เน็ตนะครับ มันกว้างไกล มันสามารถทำได้ทุกอย่าง ฉะนั้นแล้วบ่ต้องย้านว่าคนลาวอ่านบ่ได้ดอกนะครับ มันสามารถแปลได้นะครับ บ่ต้องเอาภาษาไทยมาสื่อนะครับ มาพิมพ์แบบนี้ มันจะเสื่อมเสียภาษาของเขาเจ้านะครับ อันนี้บ่าวลำก็ขอฝากถึงคนเขมรทั้งหลายนะ ที่เขามาปั่นป่วนคนลาวนะครับ คือหนุ่มลาวคนนี้ตอบได้ใจแฮงพี่น้อง ໄດ້ໃຈບ່າວລຳຄັກ ເພາະວ່າຫຍັງນະຄັບ หนุ่มลาวคนนี้ตอบแบบบ่ยั้งเลยนะ ກໍຄືລາວບອກວ່າລາວບໍ່ໄດ້ເດຍດອກນະຄັບ ລາວບໍ່ໄດ້ເດຍເນາະ ເພາະວ່າມີຄົນຂະເໝນເຂົ້າມາຄອມເມັນວ່າຄົນລາວເນີ້ຍຢູ່ເປັນ ເພິ່ນວ່າ ເດຍເກັ່ງທັງປະເທດເລີຍ ພວກນົກແປດຫົວ ເພິ່ນວ່າພີ່ນ້ອງ. ລາວກໍເລີຍຕອບໄປວ່າລາວບໍ່ໄດ້ເດຍນະຄັບ ແຕ່ສິ່ງທີ່ລາວເຂົ້າຂ້າງຄົນໄທກໍຄືລາວມັກໃນຄວາມເປັນໄທນະຄັບ ແລະລາວມັກຄວາມຖືກຕ້ອງ ລາວມັກທັງສອງປະເທດ ບໍ່ວ່າຈະເປັນລາວ ບໍ່ວ່າຈະເປັນໄທພີ່ນ້ອງ. ນີ້ແຫຼະຄັບຜົມ ຄືຄວາມຮັກແພງຂອງຄົນລາວແລະຄົນໄທທີ່ມີໃຫ້ກັນແລະກັນ ມັນຕ່າງກັນກັບຂະເໝນ. ຄືຂະເໝນນະຄັບ ຫົວດຽວກະທຽມລີບເນາະ ບໍ່ມີຜູ້ໃດສົນໃຈ ບໍ່ມີຜູ້ໃດຫຼຽວແລ ໃນຕອນນີ້ບໍ່ມີຜູ້ໃດທີ່ຈະໄປເຂົ້າຂ້າງ ເຂົາກໍເລີຍອິດສາຄົນໄທ ຫວັງວ່າໄປປ່ວນຄົນລາວ ແລະເອົາຕົວໜັງສືນະຄັບ ຕົວໜັງສືໄທເນີ້ຍໄປພິມຄອມເມັນໃນສິ່ງທີ່ບໍ່ດີ ຫວັງວ່າໃຫ້ຄົນລາວເນີ້ຍເຂົ້າໃຈຜິດວ່າເປັນຄົນໄທ. ນີ້ລະພີ່ນ້ອງ ບ່າວລຳຢາກໃຫ້ຄົນຂະເໝນຫຼາຍໆຄົນທີ່ວ່າອີ່ຫຍັງນະ ວ່າລາວເນີ້ຍໄປສ້າງອີ່ຫຍັງ ສ້າງຂ່າວປອມຕ່າງໆນານາ ຄົນຂະເໝນເນີ້ຍບໍ່ສາມາດພິມພາສາໄທໄດ້ຂະໜາດນີ້ ໃຫ້ໄປເບິ່ງຄລິບນີ້ເປັນຕົວຢ່າງ. ເພາະວ່າຫຍັງ ຄືສິ່ງທີ່ບ່າວລຳເວົ້າໄປໃນຄລິບກ່ອນໜ້ານີ້ນະ ທີ່ວ່າຄົນຂະເໝນເຂົ້າໄປຄອມເມັນໃນຊ່ອງຂອງຄົນລາວນະຄັບ ທີ່ວ່າຄົນລາວເນີ້ຍທຳຄລິບນະຄັບ ໃຫ້ກຳລັງໃຈຄົນໄທນະພີ່ນ້ອງ ທີ່ວ່າທຳຄລິບໃຫ້ກຳລັງໃຈຄົນໄທ ແລະ ອັນນີ້ບ່າວລຳກໍຂໍອະນຸຍາດພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງຊາວໄທນະຄັບ ຂໍອະນຸຍາດ FC ທາງຝັ່ງໄທນະຄັບ ທີ່ຍັງມີຄົນໄທອີກບາງກຸ່ມນະຄັບ ທີ່ມາເວົ້າໃຫ້ກັບຄົນລາວຫຼາຍໆຄົນນີ້ວ່າ ເອົາຄລິບຂະເໝນ ເອົາຄລິບຄົນໄທນະຄັບຜົມເນາະ ເອົາຄລິບທະຫານໄທເນີ້ຍໄປທຳມາຫາກິນຈັ່ງຊັ້ນຈັ່ງຊີ້. ບາງທີນະພີ່ນ້ອງ ຖ້າພິມອອກໄປນະຄັບ ມັນຈະບໍ່ມີລາຍລະອຽດ ມັນຈະບໍ່ຊັດເຈນຄືຈັ່ງທີ່ເຮັດຄລິບນະພີ່ນ້ອງ. ບ່າວລຳຊິຂໍເວົ້າແບບນີ້ນະຄັບ ນະ ບ່າວລຳຊິຂໍເວົ້າແບບນີ້ຄັບ ເພາະວ່າບ່າວລຳນີ້ກໍເຈີຫຼາຍຄົນນະຄັບ ເຂົ້າມາຄອມເມັນໃນຊ່ອງຂອງບ່າວລຳຄືກັນເນາະ ເພາະວ່າມີເຂົ້າມາຄອມເມັນບອກວ່າ ຫຍັງ ເອົາຂ່າວໄທເນີ້ຍ ເອົາຂ່າວຂະເໝນ ເອົາຂ່າວປະເທດໄທເນີ້ຍໄປທຳມາຫາກິນຈັ່ງຊັ້ນຈັ່ງຊີ້ພີ່ນ້ອງ. ຄືສິ່ງທີ່ຫຼາຍໆຄົນເວົ້າ ບາງທີເຂົາທີ່ວ່າເຮັດຄລິບອອກມານີ້ພີ່ນ້ອງ ບາງທີເຂົາກໍອາດຊິບໍ່ໄດ້ຄິດແບບນັ້ນນະພີ່ນ້ອງ ເຂົາກໍຊິບໍ່ໄດ້ຄິດແບບນັ້ນ. ໄປເບິ່ງຕາມໂຊຊຽວຕ່າງໆນານາພີ່ນ້ອງ ທີ່ວ່າເຮັດຄລິບອອກ ບໍ່ວ່າຈະເປັນຄຣີເອເຕີລາວຕ່າງໆນະຄັບພີ່ນ້ອງ ທີ່ອອກມາເວົ້ານະ ກ່ຽວກັບຄລິບທະຫານໄທນະຄັບ ແລະທະຫານຂະເໝນນະຄັບ ອອກມາໃຫ້ກຳລັງໃຈທະຫານໄທ ແລະກໍມີທັງສອງມຸມສອງຝ່າຍນະຄັບ. ບາງຄົນ ພີ່ນ້ອງຊາວໄທບາງຄົນກໍນະຄັບ ເຂົ້າໄປຄອມເມັນວ່າເອົາຄລິບໄທນີ້ມາຫາກິນ ຄອມເມັນນະຄັບ ແລ້ວກໍມີ สื่อของเขมรนะครับ เข้ามาคอมเมนต์ว่าคนลาวเนี่ยนะครับ อิหยังเข้าข้างไทย แล้วก็อิหยังสร้างกระแสอิหยังต่างๆ นานา มันก็เจอหลายสิ่งหลายอย่างพี่น้อง แต่บ่าวลำก็บ่สนนะครับ บ่าวลำบ่สน บ่าวลำเลือกนะครับ ที่จะเข้าข้างประเทศไทย เพราะว่าหยัง คือหนึ่งนะครับ หนึ่ง ที่บ่าวลำเข้าข้างคนไทย เข้าข้างประเทศไทย บ่าวลำก็ฮักประเทศไทย สอง พ่อนะครับ พ่อเลี้ยงบ่าวลำก็เป็นคนไทยคือกันนะครับ นี่แหละที่บ่าวลำยืนเคียงข้างประเทศไทยมาโดยตลอดนะ พ่อเลี้ยงบ่าวลำก็เป็นคนไทย เป็นคนจังหวัดหนองคายนะครับ ที่บ่าวลำยืนเคียงข้างคนไทย ที่บ่าวลำเข้าข้างคนไทยมาโดยตลอด สิ่งที่บ่าวลำเฮ็ดคลิปในทุกๆ วันนี้ออกมาปกป้องประเทศไทยนะครับ เพราะหยังนะครับ เพราะหนึ่งมา บ่าวลำได้มาทำมาหากิน บ่าวลำได้มีชีวิตที่ดีขึ้นก็ย้อนประเทศไทย สองก็คือพ่อเลี้ยงบ่าวลำก็คือเป็นคนไทย นี่แหละครับที่บ่าวลำเข้าข้างคนไทย บ่ต้องมาสนใจดอกว่าบ่าวลำสิอันนั้นน่ะนะครับ ว่าเอามาสร้างหยังคลิปแบบทำมาหากินหยังจั่งซี้ ต้องคิดหลายๆ แบบนะครับพี่น้อง ต้องคิดหลายๆ แบบนะ ต้องเปิดใจให้กว้างนะครับ นะ บางทีเขาอาจสิมีเจตนาอย่างอื่นนะครับ เขาบ่ได้มีแค่เจตนาอย่างเดียวนะพี่น้องนะครับ วันนี้บ่าวลำก็อยากให้เข้าใจนำกันนะครับเนาะ สำหรับ FC ทางฝั่งไทยนะครับ บ่าวลำก็ฮักพี่น้องชาวไทย ฮักประเทศไทยเนาะ เพราะว่าวัฒนธรรมอันเดียวกันนะครับ การสื่อสารก็คล้ายเคียงกันนะครับ ประเทศไทยกับประเทศลาวนี่ก็ให้ความช่วยเหลือกันมาโดยตลอดนะครับ บ่าวลำบ่เคยลืมนะ สิ่งที่พ่อแม่พี่น้องชาวไทยช่วยเหลือประเทศลาวนะครับพี่น้อง จั่งใดก็ขอเป็นกำลังใจให้นะครับ ทางพี่น้องชาวไทยนะครับผมเนาะ ขอเป็นกำลังใจให้นะครับผม ขอให้ผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปได้โดยเร็วนะครับผมเนาะ ก็ขอขอบคุณเนาะ พ่อแม่พี่น้องทางฝั่งไทยฝั่งลาวเด้อที่ติดตามรับชมคลิปนะครับ สำหรับคลิปนี้บ่าวลำก็จะขอฝากไว้เพียงแค่นี้เนาะ ขอขอบคุณครับผม